ไปฮอดพุ่นเลย
ไปอยู่ไปไปไปอยู่ไปอยู่ตู้พาไปอยู่ดอก
ไปเดี๋ยวนี้
อยากไป อยากไป อยากไปโรงเรียน <laughs> วิว อยากไป อยากไปโรงเรียนอยากไปโรตัสไปจักอันนี้ ฮะ
ไปโลตัสได้
ไปปิ้งไก่ KFC จักอันนี้
ไม่อยากติดจริง
อ๋อที่จับคอหันใจได้บ่
อีหล่ะบิวดี้ได้สิไปใส่ก็งามแท้นี่หันหน้ามาดูหันหน้ามาดู
เออไปอยู่ไปอยู่ตู้พาไปอยู่ เอาท่านบ่คน
มาหาน้องพิงก่อน
ถ่าน้องพิง
ไปก่อนเลยบ่ เออ
พิงก็ให้แล้ว โอเคโอเคโอเค
โอเคโอเคไปไปไป
ประตูหันรถมาก่อนยืนถ่ายยืนถ่ายแล้วยืนถ่ายประตูหันรถก่อน
ไปเอารถกัน
แป๊บหนึงแป๊บหนึงใจเย็นๆเลยเฮ้ยหักลูกชิดบัดจิตใจห้อนไปจ้ะ เอาขนมไปขนมไปขนมไปผักหมูไป เอาขนมไปอันจักอันเลยใส่ถุงขังมานี่เด้อไปไป สบายดีปะลุงเนี่ยลูก น้องบิว อันลูกชิดเดี๋ยวสิบ่สบายดีปะลุงไปจ้ะ ไว้ลูกละสบายดีเด้อป้าลุงสิละวะ
ได้ขนมนะจ๊ะ
ไปเอานี่นี่นี่ชนนี่
เอาถุงใหญ่ไปลูกจะกุ้งมือ
ไปเอาขนมไปไป
ไปเอาขนมเสียถุงก็ได้ไปจากชื่อนั้นบ่มีขายแล้วค่ะ
เอาขนมก่อนลูกเอาตัวไหน ไปแล้วบ่เดี๋ยวนี้
ไปไป มื้อนี้น้องบิวดี้สิไปโรงเรียนแล้วป้าลุงจะได้จักน้ำดิจะได้จัก มื้อ จักนะจักชั่วโมงนะว่าจักชั่วโมงก็
เอาบ่ลูกสาวบ่ เอาบ่ลูกสาว ลูกสาวเนาะ เอาตัวนี้เนาะมันแฉะเนาะเอาชองเนาะ เปลี่ยนอันนี้เราสลับกันนี่
เอาตัวอีกอีหลาเลือกมานี่
เอาตัวนี้บ่ลูก โอเคเอา เอาชองอันนี้เปล่า อันนี้ได้
เออไปไปนี่
สวัสดีป้าลุงมานี่สวัสดีจ้ะ
ก้มหัวก้มหัว
โอเคลูกชิดให้เลยหันซ้ายหันซ้าย เอามาพี่กันมาพี่กันออกมาหันซ้ายหันซ้าย
เออแม่นบ่ใช่ล่ะ
บ่แม่นแน่น่ะ
เออ
ใช่ไอ้ครัวมานี่ครัวมา
ขวา
เออยืนตรง
ตรงตรงตรงปิดเลยปิดแบบนั้น
ไปทางแม่พุ่น
เออ
ตรงหาแม่ตรงหาแม่
ตรง
โอเค ก้มหัว บ่แม่นเฮ็ดสิ
ก้มหัวลง
โอเคเก่งเก่งเก่ง
กระแจประตูเฮีย
เจ็บประตูเยอะพ่อแม่เอาเงินสิถามนะ
ครูถามว่าอีหล่ามาจากบ้านไหน
บ้านไหน เอาออกกันเจ
บักโคงใหญ่
เมืองหยาง
คนสวรรค์เขต
เออเก่งเก่งเก่ง ให้พอเตียงเอายังของฝากมาไปเบิ่งเลยบ่หมักโขลใหญ่ชมพูเจ้าน่ะ ไปเบิ่งหมักโขลไป ใช้ทงใช้ทง
ใส่ถุงใหญ่บ่
พี่ใช้ถุงยังเพิ่นละ
โอ้โธ่มีแต่เครื่องใส่ถุงอันนี้เป็นบ่ได้อันนี้ บ่ได้
เราบู้อะ
เด็บแล้วไปจักอันนี้โอ้ตะ
โอ้
โห
ปึ้มอีกสามหัว
หัวเดียวก็พอแล้วลูก
ยาอยากใส่ นี่
รถพิงบ่ว่าแม่นเนาะ
เบี้ยรถตลาด
ฮะ มันแกะมันแต่มันไปใส่ มันถิ่ม แต่มันถิ่มใส่ถิ่มไปถิ่ม ไป ไป ไปเบิ่งหมากขะโหลไป พ่อตู้ไป เบิ่งหมากขะโหลนำพ่อเตียงเอามาไป เอาหมากขะโหลไปฝากครูเลย ครูก็อยากหมากขะโหลนำได้บ่ นี่น่ะครูไป ไปเลย บิว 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 เดี๋ยวครูเพิ่นไปเลย
ไปก่อนเนาะ
เพื่อเพิ่นไปฮอด ลูกศิษย์ไปนำหลังอันนี้
ครูไปแล้ว
เออ ครูไปแล้ว
ครูไปก่อนแล้ว
ครูไปก่อนลูกศิษย์เลย จะว่าหยังบ่
ครูไปก่อนน้องบิวเลย
โดย ไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่งหมากขะโหลพ่อเตียงมาไป
ไปเบิ่ง
เอาไปฮอดรถแล้วก็ย่างมาพี้เลย
บ่ให้กินดอก
บ่ให้ไผกินนะ อ้าว ป้าครูก็ให้แล้วเหรอ ไผสิขี้ถี่ป้าครู ป้าครูก็บ่สอนน้องบิวแล้ว บ่สอนกอไก่น้องบิวแล้วอะ อุ้ย ลูกศิษย์อีกล้ม <laughs> มาพี้เดี๋ยวเบิ่งดู ไปซอมมึงไป
บ่ บ่ไป ไป ไปเลย
ยืนถ่าพ่อตู้ เดี๋ยวพ่อตู้อวยมาก่อน ไปเบิ่งของฝากจากพ่อเตียงก่อน เริ่มไปเลย ซักเครื่องยังบ่แห้งพ่อแม่พี่น้องเนาะ เครื่องน้องบิวตี้ เครื่องมาแต่เฮือนในเมื่อวานนี่ ป้า พ่อเตียงได้หยังเด้มานี่ ดูหน่อไม้ต้ม ปาดโถ ของฝากจากน้องเมฆ บ้านน้องเมฆ <laughs> ในถั่วดิน อีหยังอันนี้ ถั่วลิสง มีกะหล่ำเนาะ อ๋อ หมากซีเบอร์อีกแล้ว หมากซีดี หรือว่าข้าวโพดเนาะ แม่งแค่กระสอบ ปาด ซ้ำสิกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องบิวตี้ มารอบก่อน มารอบอันที่เอาดีเอามาเนาะ แม่ตู้เอามาแล้ว แม่ตู้แจกผู้นั้นแจกผู้นี้ สุดท้ายหลานบ่ได้กินเลย ติดต่อ ต้องม่วมไว้เนาะ แม่ตู้ แม่ไอ้เมฆกะให้หลายแท้ อันนี้เนาะ สีวันนี้ใกล้จะสุกแล้วแม่พี่น้องเนาะ หลายแฮง จนเป็นกระสอบเลยพุ้นน่ะ ป้า จักไปสั่งพิยา จักมะเขือ จักหมากมุง จักหมากสับปะรด หมากอีหยัง หมากอีหยังก็มันฮ้อง หมากน็อต หมากเน็ตบ่ หมากกล้วยก็ปาดเด้อ มาบ่ทันอันห่อข้าวซ้ำเนาะ เปื่อยเบิดเน่าเบิด ต้องเฮ็ดอันนั้นอันนี้ กล้วยตากแห้ง หมากกระบกก็ยังมี บาดมาแต่ไสหมากกระบก หมากสีดา หมากฝรั่ง หมากซีดีก็พู้น นี่ค่ะตัวนี้ หยังเด้ อันที่เราบ่เคยได้กินก็ได้กินบ่ คือ หรือว่าหวานบ่ อ๋อเผือก หัวเผือกเนาะ เฮ้ย หอมหมากนี่เด้ อ้าวสุกเลย ตื่นได้ ลูกอยากกินนมแล้วอ้าวบาทนี่ไปไปไปเอาไปอันเจนี่กินนมกัน เฮ้ยปวดบัวบัวอยู่นะใหม่กันเนาะไปเดี๋ยวไปเบิ่งน้องบิวดี้กันอีกทีนึง ไปไปหุ่นพิงมาเลย ตาดหุ่น
สบายดีไหม
สบายดี <laughs>
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เอาแม่ถุงแม่มลูกนะ
แม่มได้ไปว่าแม่มนะ
เอาถุงแม่มไปลูกถุงสีแดงเขาเลย จังว่าแหละ
ก่อนของก็ได้น้องเลย
นี่ไม่ใช่
ไปได้ที่ไหน
เก่งมันเก่งนะลูกเนาะ
เก่งแหละน้องเนาะ
อ่ะน้องพิงก็น้องพิงไปใช้นี่
เอาแม่ เอาถุงแม่มก็ลูก
ต้องแม่ไป
ฮะ หาน้องน้องไหน เออหาน้องทิ้งนะไปไปไป
โอ้
ไปไปลูก สบายดีเด้อ
สบายดี
ไปไปผู้น้ำถุงหน้าตู้พะลูก หาน้องพิง โอ้ยกล่องก็ได้ พี่ทางนี้แก กำลังถูเฮือนสบายดีเด้อ <laughs> จะได้จากน้ำเด้ปลาลุงเลยไปไปเบิ่งหิวเอาไหมลูกหิวไหมกระเป๋านะ ฮะ
เครื่องเจ้าได้
เด้ลูก
ทงแรงกันนี่เครื่องเจ้าขึ้นรถไป
นี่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 แม่เตรียมให้แล้วนี่ แม่เตรียมให้แล้วตัวนี้
ผามงผามาได้เอาบ่
อ่ะ เอาแล้วใช่พอเตรียมนะ
คือว่าเอาผาไหม้รถ เอาผาไหม้เนาะไปโรงเรียนน่ะเนาะ
พาลูกพาหิวเอา เดี๋ยว
อยู่เอาได้ไหม
ใช่นะให้พอเตียงนะ อยู่นี่บ่ ไปไปจะได้เพิ่นเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ต้องเอาตอนร้อนๆแล้วเพิ่นนี่
ชุดมันห่อนอยู่มื้อนั้นก็
เออชดร้อนๆเลย
5:30อยากไปโรงเรียนมื้อนั้นก็ได้
หาโมงตอนเช้าให้ลักตีหาโมงตอนแรงบ่
5 โมงเช้า6 โมงเดี๋ยวว่าเฮาอยากไปโรงเรียนเฮาอยากไปโรงเรียนไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
ชุดฮ้อนๆตอนเพิ่นฮ้อนนี่ มันจะขึ้นน้ำป้าเพิ่นบ่จ้ะ
ห่อน ชมห่อนใครดอกห่อนก็ได้
เฮ้ย ชุดฮ้อนๆเลย มันกำลังถู ลมตึงตรงนี้บ่แห้งแน่นอนไงหลังท่วม เอาป้าไปส่งยังสิมาอยู่บ่จ้ะ ไปถามป้าก่อน เอาป้าไปส่งยังสิมาอยู่บ่จ้ะ ป้าไปส่งยังสิมาอยู่บ่ อ๋อ
มาเนาะ
ยันวะ เดี๋ยวว่าหยุดวะ
บ่ได้พ่อเตียงได้น้ำดังเด้อ
ถ่าก่อนใจฮ้อนถ้าป้าใจฮ้อนกับหลานบาทนี้
ตื่นเต้นกว่าลาน
<laughs> นักแล้วป้าก็ได้
ตื่นเต้นกว่าลานอีกแล้ว เอาลูกสาวเจ้ามาไว้ว่ะ
ขึ้นแล้วขึ้นน้ำรถป้าแล้วจะขับรถตามไปเลยบาทนี้
ตามหลังเลย
ขึ้นพี่ขึ้นน้ำก้าไปแล้ว
ทางนี้พ่อว่าสิไทยทุจ้าคือกัน
เอาลงไปแล้ว
เอาแล้วเตรียมมาแล้ว
เดี๋ยวไปแล้ว
พอเตียงให้ได้อฮะ พอเตียงกับสิถ่ายคลิปกับลูกก่อนนี่
ไปลูกจุ๊บมาใกล้แล้วนะเตียงน่ะ
เอ้า
น้องผีมันมีชุดงานเลยเนาะ
ไปไปไปเอาขึ้นมาขึ้นรถจะได้เปลี่ยนใจอีกแล้วฮะเห็นประตูไม่ตู้นะ ไปขึ้นรถลูกหลานขึ้นรถ
ไป
ไปลูกบ๊ายบายสบายดีเด้อ บ๊ายบายขนมปังน้องพิงกินน้ำเด้อเด้อ
ไปปะนั้นป่ะ
ฮะ
เจ้ามาไพ่สิให้
จังหวะ <laughs> บ่ได้ใจนี่ <laughs> บ๊ายบายเออ
นี่เป็นยังสุดอ่ะ
ไม่เนี่ย
โอ้ยซี่ขวดนึงเลย
มือไร
นั่นไข่
โอ้ซี่คนนึงว่ะโอเค
ไปตู้ได้เอาแล้วป่ะ
<laughs> โอ้ซี่คนนึงป่าวะ
เตียงแล้วเตียงมาไปนะ เตียงมาเอา
อ่ะหาเงินนี้ถูอยู่บาทนี่เปื้อนบาทนี่เนาะ